สวัสดีค่ะ ก้อยค่ะ KoiOnusa ค่ะไหนมีใครที่กำลังทานคอลลาเจนกันอยู่บ้าง มีคนเคยบอกว่าถ้าเราเริ่มอายุมากขึ้นมากขึ้นเนี่ย ก็ควรที่จะลองทานอาหารเสริมกันดูบ้าง ซึ่งโดยปกติก้อยอ่ะเป็นคนที่ไม่ค่อยทานอาหารเสริมเท่าไหร่เลยนะ แต่ว่าตอนนี้เราลองมากินพวกคอลลาเจนดูแล้ว ซึ่งแบบเฮ้ยเอาจริงๆ ถ้าเกิดว่าเราลองตั้งใจกินมันจริงๆอ่ะ มันช่วยได้จริงๆนะ แล้วเราอ่ะก็เป็นคนที่เคยแบบทดลองทานมาหลายรูปแบบแล้ว ทั้งแนวแบบผง แนวชง แนวดื่ม แนวเม็ดอะไรอย่างนี้เนี่ย ก็คือเราลองมาหมดแล้ว จนตอนนี้เรามากินแบบสติ๊ก เฮ้ยทุกคนคือแบบมันกินง่ายกว่าหลายๆ รูปแบบที่ผ่านมาเยอะเลย แถมตัวนี้เนี่ยไม่คาวแล้วก็หอมนมเปรี้ยวโยเกิร์ตด้วย คืออร่อยมากๆ ตอนนี้เรากำลังกินคอลลาเจนตัวนี้อยู่ค่ะ MANAProCollagen คอลลาเจนญาญ่า อย่างแรกที่เราจะต้องบอกก่อนเลยก็คือมันกินง่ายมาก คือเขาเป็นแบบสติ๊กนะฉีกซองแล้วก็กินได้เลยสะดวกมาก แล้วตัวนี้เนี่ยกลิ่นเอยเนื้อเอยคือแบบกินเข้าไปแล้วรู้สึกเหมือนเรากำลังกินขนมอยู่ยังไงอย่างนั้น MANAProCollagen เป็นคอลลาเจนไดเปปไทด์ดูดซึมได้ดีที่สุด
เป็นสารสกัดพรีเมียมจากอาซาฮีประเทศญี่ปุ่น
ผสานกับนวัตกรรม CellEnhanz ที่ได้รับรางวัลนวัตกรรมเหรียญทองจากประเทศสวิตเซอร์แลนด์ ว่าเขาเนี่ยช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการดูดซึมได้ถึง สามถึงห้า เท่า แล้วก็ช่วย boost ผิวใสให้เด้งลึกระดับเซลล์เลย ในกล่องนึงเนี่ยเขาจะมีคอลลาเจนในรูปแบบซองแบบนี้เนี่ยมีทั้งหมด สิบสี่ ซองนะคะ ซึ่งให้เราเนี่ยกินวันละหนึ่งซอง ถ้าเรากินติดต่อกันเนี่ยก็จะได้ครบ สิบสี่ วันหรือว่าครึ่งเดือนพอดีเลย แนะนำว่าให้ทานตอนท้องว่างนะ จะเห็นผลได้ดีที่สุด ถามว่ารสชาติของเขาเนี่ยเป็นยังไงต้องบอกเลยนะคะ ตรงนี้เลยว่ามันอร่อยมากค่ะทุกคน เพราะว่าเขาอะเป็นคอลลาเจนสติ๊กที่กินง่ายมากรสชาติเหมือนขนมเลย คือแบบมันหอมมันหวานรสชาติมันจะมีความแบบหวานนิดๆไม่ได้หวานมากนะ ส่วนตัวก็อาจจะกินตอนที่เราตื่นในตอนเช้านะคะ เพราะว่าท้องกำลังว่างเลย อร่อยกินง่าย หลังจากที่เราทานติดต่อกันมานะ บอกเลยว่าคอลลาเจนตัวนี้เนี่ยเขาจะช่วยให้ผิวของเราเนี่ยนุ่มลื่นกระจ่างใสขึ้น และถ้าเกิดว่าทานติดต่อกันนะคะ พวกรอยดำหรือว่ารอยกระอะไรพวกนี้เนี่ยมันจะค่อยๆลดเลือนลง มันจะดูจางลงทำให้ผิวของเราเนี่ยดูแบบดูใสขึ้นเลยดูสุขภาพดี อีกอย่างที่เรารู้สึกได้เลยนะคะ ก็คือเราถ่ายดีขึ้นเฉยเลย คือปกติเป็นคนที่ถ่ายหนักไม่ค่อยคล่องไม่ได้แบบมาทุกวันอะไรอย่างเงี้ย แต่พอเราทานอันเนี้ยติดต่อกันตัวคอลลาเจนสติ๊กตัวนี้เนี่ยมันช่วยให้เราแบบขับถ่ายคล่องขึ้นมาทุกวันเลยตอนเนี้ย คือสบายท้องมาก เรียกได้ว่าตัวนี้เนี่ยช่วยให้สุขภาพของเราเนี่ยดีทั้งภายในสู่ภายนอกเลย แนะนำเลยนะคะ ทุกคนแนะนำว่าให้ลองกินกันสักกล่องสองกล่องนะ ผิวมันจะดูดีขึ้นมากๆแบบที่เราแบบทานมาแล้ว จะเห็นการเปลี่ยนแปลงได้เลยจริงๆนะคะ ผิวมันจะแบบนุ่มลื่นใสขึ้นน่ะ คือชอบผิวตัวเองนะตอนนี้มากๆ ถ้าใครอยากลองไปตำตามกันนะคะ ก็ไปตำได้ที่ตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศเลยค่ะ หรือว่าติดตามโปรโมชั่นพิเศษดีๆได้ที่ Facebook ของ MANAThailand ค่ะ ซึ่งตอนนี้เนี่ยแอบกระซิบเลยค่ะว่าเขามีโปรพิเศษด้วย ซื้อหนึ่งฟรีสอง ซื้อโปรคอลลาเจนหนึ่งกล่องแถมกลูตาสติ๊กสองกล่อง เป็นเซต boost ผิวให้กระจ่างใสแลึกถึงระดับเซลล์ เซตนี้เนี่ยแนะนำเลยสำหรับคนที่อยากมีผิวกระจ่างใสผิวขาวขึ้นนะคะสำหรับคนที่แบบมีกระเยอะๆอะไรอย่างนี้เนี่ยเซตนี้ work บอกเลยค่ะว่าคอลลาเจนสติ๊กตัวนี้เนี่ยเหมือนกินขนมจริงๆชอบมากอ่ะใครอยากมีผิวดีๆผิวกระจ่างใสก็ตามไปตามกันนะคะหวังว่าเพื่อนๆจะได้ประโยชน์จากคลิปนี้กันไปเยอะเลยนะคะยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe KoiOnusa ให้ด้วยนะคะวันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะคะแล้วกลับมาเจอกันใหม่อีกที่คลิปหน้าค่ะอย่าลืมติดตามกันนะบ๊ายบายจ้า